นิสสันนวาร่าเข้ามาใหม่นะครับ ที่เข้ามาใหม่เลย เรากำลังทำความสะอาดกัน มีเคลียร์สีมาบ้างบางชิ้น นะครับ วิ่งได้30,000กว่าโล คันนี้30,000ลูกค้าซื้อคุ้มเลย นะมันเปิดยังไงนี่โอ้ นี่ เป็นตัวเปิด smart cab เหมือนกันนะครับผมลูกค้า
รับประกันความใหม่
นี่ รับประกันความใหม่ นะเราจะดูดฝุ่นเฉยๆเพราะพื้นล่างดูครับลูกค้าพื้นล่างสะอาดมากเลยเนี่ย เหมือนรถ เทียบก็สภาพ เกือบจะป้ายแดงแต่รถคันนี้ใช้งานมาแล้วนะครับ ใช้งานมาแล้วนะครับลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็หุ้มมาใหม่ ก็อย่างสวยเลย ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะครับ มีทำสีก็มีตรงด้านข้างนิดนึงที่ผมเห็นนะแต่ด้านนี้ไม่ได้ทำเนี่ยบางๆบางๆเลย ตัวเนี้ย ไม่มี ที่ตำหนิเลย แต่ล้อเนี่ยล้อยางเดิมมาจากโรงงานปีคันนี้นะปี2017นะครับ เดี๋ยว ยางเดิมโรงงานมันยางตัวนี้เลย นะครับ เนี่ย ปี2017ปี60รถคันนี้รถ6ปี60วิ่งได้30,000รถ6ปีเอง เอาไปใช้คุ้มไม่มีไอตัวเนี้ย ผมดูแล้วมันไม่มีฝาครอบเครื่อง ไอตัวเล็กๆอ่ะนวาร่านะครับ เนี่ย แต่นี่เดี๋ยวให้สุภชัยดูดฝุ่นทำความสะอาดเบาะเขาก็หุ้มอย่างสวยมาแล้วนะครับ ก็น่าจะหุ้มตอนที่ออกมาใหม่ๆ แล้วก็เอาไปหุ้มเลย ล้อแม็กเราว่าจะใส่ให้นะครับเนี่ยแต่นี้ล้อมันติดดิสเบรกล้อหน้าในนี้ก็จะต้องใส่ spacer เข้าไปลอง มีกล้องหลังด้วยนะครับ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนี่ครับ มีกล้องหลังด้วยมาจากโรงงานนะครับ ยางนี่ยางเปอร์เซ็นต์นะที่เราใส่เดี๋ยวเราจะใส่ spacer รองล้อหน้า รถคันนี้มาสี เดิมๆมาเลยนะครับ แต่ว่ามีเคลียร์สีฝั่งโน้นนะครับ เนี่ยดูห้องเครื่องที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ห้องเครื่อง เนี่ยฝาครอบตัวเล็กๆอ่ะมันไม่มีแค่นั้นแต่นอกนั้นก็เดิมหมดไม่มีน็อตไม่มีขยับนะครับลูกค้า ฝากระโปรงแก้มหน้าซ้ายขวาไม่มีชนหนักแน่นอนรถวิ่ง30,000โลโอ้การันตีเครื่องยนต์ได้เลย ประกันเครื่องยนต์ได้เลย นะครับ เนี่ยประกันเครื่องยนต์ให้เลย ตามเงื่อนธนาคารมันมีบางธนาคารที่ประกันเครื่องยนต์เกียร์1 ปีนะครับ เฉพาะตัวอะไรค่าแรงเนี่ย ก็จ่ายต่างหาก นะครับที่ของธนาคารเกียรตินาคินนะครับขออนุญาตเอ่ยนามเขามีรับประกันให้ด้วยนะครับ นี่ผมก็ทำเข้าไปได้เลย นะครับ บวกเข้าไปได้เลย25 ตังค์นะครับ ลูกค้าก็ คุ้มนะครับ329,000คันนี้ เดี๋ยวให้สุภชัยทำความสะอาดให้เสร็จก่อน นะครับ สุภชัยทำความสะอาดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คร่าวๆเข้ามาใหม่นะครับ สนใจรถคันนี้ 062-696-6229 ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์พร้อมทีมงานนะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าดูข้างในครับ ดู ไม่มีรอย นี่เลย เนี่ยไม่มีเลย ใครได้คุ้มใครได้คุ้มคันนี้สวยจริงๆนะครับรับประกัน นะครับ มีเคลียร์สีมาบ้างเดี๋ยวผมจะมันมีไม่มีพื้นที่ดูวันนี้ฝนตกนะครับผมก็เลยรีวิวได้ข้างนอกแค่นั้น คันนี้สวยๆนะครับเข้ามาแล้วใครอยากได้หรือใครอยากสอบถามค่างวดโทรเข้ามาได้นะครับ0626966229ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ